สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินพมนิตครับ เสียชวนครับ พาทีมงาน มาลอกคลองนะฮะเอาดินด้วย เอาฝนตกเมื่อคืนฮะบทโหดแน่นอน <laughs> เสียชวนการันตีเลย โอ้ไป ไปดูพลังของ พี่โม่เรา แหมน่าจะโหดครับวันนี้คลิปเรา ตักโดยโกเบครับ แปด Infinity อ่ะมีสิบล้ออยู่ สองสาม คันนะมารับหน้าที่ เดี๋ยวพาดูแต่ละบทครับท่านผู้ชม จริงๆเขาบอกว่ามาดูการทำงานแต่ว่าเรานี่มาดูสิบล้อออกจากพื้นที่ฮะ มาครับคันแรกนะครับ เอฟ วี แซด สามร้อย โอ้ทางข้างบนพอได้ครับผู้ชมแต่ทางข้างล่างนี่ไม่น่าไว้ใจเลย ลอกคลองครับ แล้วก็ทำความสะอาดคลองด้วย ขยายหน้าคลองขึ้นมา ประมาณราวๆห้าร้อยเมตรนะฮะระยะทาง ได้ข่าวว่าเสียชวน ออกโกเบตัวใหม่นะฮะ ในรุ่น สิบ สองร้อย นะครับท่านผู้ชม รหัส Sm ครับ เขาบอกว่าเป็นรถทางเลือก ถูกยิ่งขึ้น หรือว่าถูกลง เราต้องเรียกว่าถูกลงเนี่ยเนาะ ราคารถก็อยู่ประมาณราวๆสามล้านแปด สามล้านเก้านะฮะราคาเงินสด ราคาเงินผ่อนเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณสี่ล้านต้นๆครับ ตัดชิ้นส่วนในสิ่งที่ เหลือใช้นะฮะเราต้องบอกอย่างนี้ แหมถ้าวิ่งข้างล่างนี่โหดแน่นอนนะผู้ชมเอาข้างบนครับ ขาออกนั้นสบายฮะแต่ว่าขาเข้านั้น ลื่นๆเลยครับเนี่ยดินเกาะล้อมา ขับพี่โม่ฮะ ซูโม่สองสองเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเห็นรถซูโม่นี่ไปอยู่ในสายหวานฮะเยอะแยะเลย <laughs> เพราะถูกกันนะถูกโฉลกเลยล่ะ งานอ้อยกำลังมาครับ สองสองเจ็ด สองสองหกนะฮะกำลังได้รับความนิยม สำหรับพี่น้องเราสายหวาน แหมบรรยากาศเหมือนฝนจะมาแล้วครับ ใส่อยู่ที่ราวสิบเอ็ดตักนะฮะ ไป โอ้ เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
แลนฮอดไหนไม่ไง แลนแล้วฮอดไหนฮอดเลยบ่